บอกเลยว่าถ้าหลอกต่อยเป็นคือจบเลยโหดขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน หลอกต่อยนี่คือ อยากต่อยโหดขึ้นเข้ามาเลยฮะ Open Chat สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมชายพีนะครับ เอาละฮะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเรามาต่อยโหมดน็อคเอาท์ทุกคน ก็คะแนนที่ตั้งไว้ก็หวังไว้สัก หกแสนนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะถึงไหม ก็คิดว่าน่าจะถึงนะ เพราะจะใช้นวม Stamina Hook เนี่ยช่วย เพราะมันบวกคะแนน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็ยอมลงทุนเปลี่ยน option ของนวม Stamina Hook เลยทุกคน เปลี่ยนเป็น Uppercut Speed แต่เกรดมันแค่อยู่ที่ S จะเอา S บวกมันก็ลำบากอยู่ ต้องใช้ทองค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ใช้นวมแยบพลังเสริม ช่วงต้นๆเนี่ยคือบอทจะกาดไม่ไม่ค่อยโหด ก็คือความเร็วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ก็สู้กับบอทเริ่มต้นสบายทุกคน ก็จะบอกว่าคะแนนน็อกเอาท์เนี่ย ถ้าจะทำให้สูงก็มี trick อยู่สองอย่างคือ ต่อยให้จบเกมไวที่สุด แล้วก็ห้ามโดนต่อยด้วย ถ้าทำสองสิ่งนี้ได้คะแนนจะ max ทันที
Fight! Round one. Fight! Down.
อ่า ตัวที่หนึ่งจบเรียบร้อย
K O. You win.
มาต่อด้วยตัวที่สองทุกคน ตอนนี้ก็แต้มก็บวกอีกประมาณ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแม็กซ์สุดแล้วนะทุกคน อันนี้เสียเวลาไปประมาณวิสองวิก็ก็มีผลนะทุกคนกับกับคะแนน ช่วงต้นๆเนี่ยเอ่อยังเสียไม่ค่อยเยอะ แต่ช่วงแบบด่านท้ายๆเนี่ย หายไปวิหนึ่งสองวิเนี่ย น่าจะหายไปประมาณหลักพันเลยนะ
Fight! Round one. Fight!
ปึ๊บ อ้าว หลบได้ไหม อ่า หลบได้ทุกคน ก็คือหมัดแมวเนี่ย จะบอกว่าวิธีการหลบไม่ยาก ช่วงที่มันเอาหมัดแบบมาชนกันนะทุกคน ให้ดูว่าหมัดไหนอยู่ข้างหลังแล้วหลบฝั่งนั้น ผมคิดว่าบางคนยังไม่รู้เยอะนะ ไอการวิธีหลบหมัดแมวเนี่ย แต่สังเกตยากไหมก็บอกว่านิดนึง แต่ถ้าดูดีๆเห็นว่าหมัดไหนอยู่หลังหลบฝั่งนั้นเลยทุกคน
Down.
K O. You win.
อ่ะมาตัวที่ห้า
Round one. Fight!
วิธีการหลบหมัดแย็บเนี่ยถ้ามันต่อยช่วงที่เรากาดอ่ะบอกเลยว่าคะแนนไม่เสียนะทุกคน รวมทั้งหมัดฮุกด้วย ถ้ากาดแล้วโดนหมัดแย็บกับหมัดอัพหมัดฮุกเนี่ยคะแนนจะไม่หายนะทุกคน แต่ถ้าโดนอัปเปอร์คัตนี่ <laughs> หายแน่นอนหายเยอะกว่าเดิมด้วยโดนสองเบิ้ลเลย
Fight! Round one. Fight!
หลบหมัดหมาสามหัว ก็ไม่ยากทุกคน มันบังคับหลบซ้ายหลบขวาแล้วก็สุ่มอีกสามหมัด ช่วงสุ่มสามหมัดเนี่ยดูยากเอ้ยดูง่ายสิเออดูง่ายดูไม่ยาก
K O. You win. Fight! Round one. Fight! Down.
ตัวนี้ก็เรียบร้อย พยายามอย่าอย่าให้โดนต่อยนะทุกคน แต้มหายจริงบอกเลย ตัวที่แปด
Fight! Round one. Fight!
สังเกตนะว่าผมจะต่อยช่วงบอทโยกเนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่ไม่ถึงกับแม่นมากแต่คิดว่าต่อยได้มันจะทำให้จบเกมไปก็ถ้าใครอยากรู้วิธีนี้ ลองไป search หากลุ่มคนไทยใน Facebook ทุกคนกลุ่ม Open Chat Line เนี่ย คือมันจะมีอยู่กลุ่มนั้นอ่ะคือผมลงคลิปไว้ส่วนตัวเฉพาะกลุ่มนั้นจะไม่แชร์ลงในเฟซนะทุกคน วิธีการสอนต่อยเนี่ยมีคลิปอยู่ในนั้น รวมทั้งหลอกต่อยต่อยเบิ้ลหลายอย่างมาก แล้วมีคนเทพๆอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะทุกคน อันนี้จะไม่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนจะปิดปิดไว้ เพื่อไม่ให้ต่างชาติแบบเข้ามานะทุกคนเฉพาะคนไทยเท่านั้นที่ผมรับนะ ถ้าใครอยากแชร์เทคนิคการต่อยก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกลุ่มนี้ได้ทุกคน แต่ส่วนใหญ่แล้วคนกลุ่มนี้น่าจะรู้วิธีการต่อยค่อนข้างเยอะพอสมควรมาขอวิธีรู้ได้ทุกคน บอกเลยว่าถ้าหลอกต่อยเป็นคือจบเลยโหดขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน หลอกต่อยนี่คือ เป็นวิชาของคนไทยเนี่ยแหละ เป็นคนคิดค้นเนี่ยแหละ ถ้าหลอกต่อยเป็นปุ๊บ จบเลยทุกคน สู้กับบอทสบายมาก สู้กับใน เอฟ ซี หรือ Knockout จบไวขึ้นแน่นอน ยกหนึ่งมาเห็นเห็น
Fight! Round one. Fight!
อย่าลืมนะทุกคน อยากเข้า Open Chat ลองไปไปโพสต์ในในกลุ่มเฟซอะเดี๋ยวมีคนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้หรืออะไรสักอย่าง ถ้าผมเห็นผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทุกคน แต่จะไม่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป กันต่างชาติเท่านั้นแหละ
Fight! Round one. Fight!
ถ้าใครไม่ได้อยู่กลุ่ม Open Chat เนี่ย คือจะไม่เห็นวิธีการหลอกต่อยแบบสอนหลอกต่อยนะ ยังไงก็ไม่เห็น เพราะผมปิดปิดกลุ่มไว้ ส่วนวิธีอื่นแบบต่อยบอทโยกหรือต่อยเบิ้ลเนี่ย อ่า อันนี้จะมา อันนี้จะมีคลิปมีลงไว้อยู่ แต่ถ้าแบบหลอกต่อยจะปิดเลย จะเห็นเฉพาะกลุ่ม Open Chat เท่านั้น อยากต่อยโหดขึ้นเข้ามาเลยนะ Open Chat
Round one. Fight!
อันนี้จะเป็นหมัดฮุก ถ้าสู้แล้วแบบกาดได้ก็โอ้โหกาดไม่อยู่ โดนสองหมัดซะงั้น ถ้ากาดแบบได้ทุกหมัดนะทุกคน แต้มไม่ลด อันนี้เสียเลย โดนไปสองหมัด ตัวนี้จะยากหน่อยทุกคน เป็นสายแยบกับฮุก อันนี้ก็จะใช้วิธีการกาด เมื่อ stamina บอทต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้หลอกต่อย สองครั้ง แล้วมันจะติดมึน อ่ะ อันเนี้ยยาวเลยทุกคน แค่นี้ก็จะได้แต้มแบบสวยๆ ไม่เสียด้วย แล้ว แล้วก็ไม่โดนต่อยเต็ม แต้มก็ไม่หายนะทุกคน
Fight! Round one. Fight!
หลบพลาดได้ไงวะเนี่ย ตรงนี้เฟลเลยทุกคนพลาดไปหมัดเดียวหมัดแรกเสียเลย กาดไม่ทัน อย่าเรียกว่ากาดไม่ทันลืมกาด
Fight! Round one. Fight!
สังเกตนะฮะผมจะกาดตอนช่วง กาดไว้ก่อนอ่ะคือไม่ได้กาดช่วงเลยกาดกาดไว้ก่อนกันแยบหรือกันฮุก กาดไม่ทันโดนเลยอีกหมัด เมกะพันนี้บอกเลยว่าหลบยากถ้าโดนนี่จะไม่แปลกใจ อืม รอบนี้พลาดเลย โหมดน็อคเอาท์เนี่ยพยายามกาดไว้ก่อนทุกคนกาด เพราะหมัดฮุกกับแย็บเนี่ยคือคิดว่าไงก็มองยากอยู่แล้วมองไม่ทันแต่หมัดอัปเปอร์คัตเนี่ยคือถ้าต่อยมาเราหลบได้ทันอยู่แล้วมันช้า
Fight! Round one. Fight!
อืมตัวนี้จบสวยมาก แต้มสวยเลย โหมดน็อคเอาท์เนี่ยพยายามใช้ตัวหลักต่อยถึงตั้งแต่ตัวที่หนึ่งจนถึงตัวที่สิบแปด ตัวที่สิบเก้าเนี่ยเราจะทำการฆ่าตัวตายทุกคนช่วงบอทเลือดเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
Round one. Fight!
แต่นี่ยังยังอันนี้ต่อยให้ตายไปก่อน อ่าตัวนี้คะแนนสวยเหมือนกัน ไม่โดนต่อยสักหมัดเลย อ่ะตัวนี้เราจะทำการฆ่าตัวตายตอนบอทเลือดเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน เพื่อจะใช้ตัวที่แบบ เพื่อจะเปลี่ยนตัวเอาตัวอีกตัวหนึ่งมายับทีเดียวแล้วตาย คะแนนจะโคตรมหาสูงเลยทุกคน เพราะช่วงที่เราต่อยรอบหนึ่งเนี่ย กว่าบอทจะตายเนี่ย ก็ใช้เวลา ห้าวิ สิบวิพอสมควร ห้าวิ สิบวิเนี่ยคะแนนก็ค่อนข้างเห็นผลนะ อ่ารอบนี้เสียเวลาหน่อย แต่ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสตัวสิบเก้า ถ้าโดนต่อยโดนอะไรช่างมันทุกคน พยายามอย่าให้ตาย แต่ให้บอทเลือดเหลือน้อยที่สุดนะทุกคน อืม สามพันห้า ถ้าต่อยกลัวตายเลยทุกคน อ่า ไม่ทันละ ตายเองซะงั้น เลือดเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ แต่เอาตัวที่สองมาต่อยแยบเนี่ย ไม่รู้จะตายหรือเปล่าทุกคน อ่ะจะทำการเปลี่ยนตัวจะใช้ตัวโคจินะทุกคน ก็จะใช้นวมเซตเดิมแต่จะเป็นนวมสายสีฟ้าที่ไม่เหมือนนวมสีส้ม อ่ะใช้คนละนวมนะ แต่นวมฮุกกับนวมนวมแยบเนี่ยใช้เหมือนกัน ไม่สิ นวมแยบใช้อะไรก็ได้ <laughs> เพราะบอทมันเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละ อามาทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเย็บสำเร็จไหม ถ้าเย็บพลาดพยายามหลบหมัดศัตรูให้ได้นะทุกคน
Round one. Fight!
สามหมัดไม่โดน ดีนะ อัปเปอร์คัตมันช้าเลยหลบได้
K O. You win!
อันนี้ก็น่าจะแต้มหาย น่าจะพันต้นๆได้นะ เสียไปประมาณสองวิ แต่ยังดีที่ยังหลบได้นะทุกคน ถ้าหลบไม่ได้นี่แต้มหายหายหนักเลยอะ
What, you wanna be a boxing star, huh? You know you gotta beat me first. And I ain't let nobody
ตัวสุดท้ายนี่ก็ต้องใส่นวมตามใจชอบไปก่อนทุกคน เอานวมที่แบบสู้ได้นะ ไม่ใช่ใส่นวมเอาฮุกสเตน่ามาใส่นะทุกคน เจ๊งเลยนะ ที่ใส่นวมพวกนี้ก็คือทำให้สู้ได้ แล้วก็ทำให้บอทเลือดเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง
Fight! Round one. Fight!
อื้อหือทุกคนเกือบตาย <laughs> ออกเลย เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีนะไม่ตายทุกคน แต่ถ้าพลาดเนี่ยคือมีวิธีอยู่ ออกจากเกมแล้วเข้าใหม่ทุกคน อ่ะ แต้มก็ประมาณ ห้าแสนสี่ เกือบ ห้าแสนห้า ก็ตัวสุดท้ายคือถ้าพลาดหมัดหนึ่งก็ไม่น่าจะถึง หกแสน นะทุกคนก็ หกแสน ก็อยู่ที่ตัวสุดท้ายแล้วว่าจะทำพลาดหรือไม่พลาดเนี่ย
If you rushing up to me, I don't get up to brush my teeth with nothing less than a G. You about to catch this L, you know this letter well. I turn that boxing ring into your jail cell. Hit him with a left, right, left, left, right hook.
Fight! Round one.
ไม่รู้จะแย็บพลาดไหม
Fight! Down.
นั่นไงพลาดดีนะกาดทันทุกคน โอ้โห เกือบแล้ว ถ้ากาดไม่ได้นี่แต้มหายแน่นอนไม่ถึงหกแสน คิดว่าถึงนะทุกคน เอาล่ะทุกคนก็แต้มหกแสนพอดี คลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าคุณแคร์ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ